สวัสดีค่ะ อันนี้หมวยก็จะมารีวิวนะคะงาน กลึงกลมตลอดด้ามนะคะ ทางโรงงานก็ผลิตนะคะ เผื่อคุณลูกค้าจะไป DIY นะคะ ความยาวสามารถสั่งได้ค่ะ ตามตัวอย่างอันนี้จะเป็นความยาวอยู่ที่เมตร20เตรียมกำลังส่งนะคะ ของคุณลูกค้าประจำนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ จะเอาเมตร20เมตร1เมตร50เมตร30เมตร35ได้หมดค่ะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก่อนที่ยังไม่ slope อะไรนะคะ ถ้าคุณลูกค้าบอกเอากลึงกลมตลอดด้าม เส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้จะอยู่ที่ 33 ถึง 34 มิลค่ะ นี่นะคะ ก่อนส่งเราก็จะทำการเช็คนะคะ ถ้าตัวงอนี่เราไม่ส่งนะคะ ก็ต้องให้ตรงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากให้เรา ปลายเรียว slope พร้อมไปใส่ ของคุณลูกค้าอะไรประมาณนี้ก็สามารถสั่งได้ค่ะ อันนี้คือยังไม่ slope คุณลูกค้าสั่งกลึงกลม แต่ถ้าจะสั่งแบบ slope จัดให้ได้ค่ะ นี่นะคะ หมวยส่งทั่วไทยนะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิม 0982817925 นะคะ